เบิ่งทาคนถ่ายรูปให้กันเอาเอาคนถ่ายรูปกับเก๊กน้ำได้ไหมอ่ะอ่ะบุ้ยท่าถ่ายรูป <laughs> ยังหล่อ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ มาเจอเจอกันนะคะ กับเราช่องพังปีใหม่จ้าแล้วพังปีใหม่ Channel นะคะอ๋อวันนี้นะคะ น้องช้างนะคะ มารอเอ่อถวายพระพรนะคะเฉลิมพระเกียรตินะคะนี่เราจัดก่อนวันนะคะ เพราะว่ามันตรงกับวันที่สามวันเสาร์เนาะวันนี้มันวันพฤหัสนะคะ ทางโครงการเราก็เลยจัดก่อนนะคะ ในอรไทยแล้วก็อีกสามเชือกนี้บ้านน้องเนเปียนะคะ นี่กินกอไผ่ก็อยู่นี่ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอวิผู้บ่าวก้านกล้วยก็มาคุณปีนี้สาวปีไม่ได้มานะคะแม่แม่พอไปหาหญ้าแล้วค่ะบ่ได้มาเลย ปีนี้สาวปีบ่ได้มาอยู่ไก่ผู้บ่าววันนี้ปีนี้พี่อรไทยมานะคะสาวปีไม่ได้มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินล่อเวลาค่ะล่อเวลาช้างเอ่อทางโครงการบอกว่ามาสิบเชือกนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากี่เชือกแล้วนะคะนี่โอ้นของคู่ปุ่นนะคะก็ปิดสนสองเชือกแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเชือกนะคะ อยู่นี่เก้าเชือกนู่นนู่นเชือกที่เก้าเชือกที่สิบอยู่บนทางนะคะ เห็นแต่ตูดผุนพี่น้องพูนผุนสงสัยจะมาเยอะกว่าสิบเชือกเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วก็สิบเชือก แต่ว่าสาวปีของเรามาเป็นตัวแถมนะคะ ปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้สาวปีไม่ได้มาเป็นตัวแถมเลยนะคะ เพราะว่าพ่อไปตัดหญ้าแล้วนะคะวันนี้ไปเข้าป่านะคะ ไปตัดหญ้าอยู่ที่ป่านะคะ โอ้กอไผ่เพิ่นหักเมื่อละเนาะแสบหลายนะคะ ก็รอเวลานะคะแม่แม่รอเวลานะคะ ตอนนี้แม่ควานก็มากันเยอะแล้วนะคะ หลังจากถวายพระพรเสร็จนะคะ ก็จะได้ไปปลูกต้นไม้กันนะคะ ที่โรงพยาบาลช้างของเรานะคะ ไปปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะคะเดี๋ยวเราไปไปรอดูกันว่าช้างทั้งหมดจะมีกี่เชือกนะคะแม่แม่เพิ่นอยู่เป็นจุไผจุมั่นค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
อ่ะ
อันนี้ผ้ายังเกาะ
เดี๋ยว
เอกสิทธิ์เลย
กางแขนออกนะครับ
มันบ่ฮึ
ให้มันจะได้ดูสวยๆครับจับแขนกันนะครับจับมือกันนะครับจะได้ดูสวย
ง่าเอองอนเง่าขนาดเลย แม่แม่ควานก็มานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ
ฮะ
พาทิตย์เนี่ยตรง
ไพ่การกล้วยพุ่นไพ่การกล้วย
ตรง กระชายเนี่ย
เดี๋ยวข่อยสิบอกไพ่การกล้วยข่อยจำที่นี่นี่นี่ไพ่การกล้วยนี่
ตัดไปดูข้างหลัง
นี่ นี่ข่อยจำได้อยู่
ข้าง ออฟฟิศนะครับจำนวนสี่หลุมนะครับสำหรับผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายนะครับส่วน
นี่ นึกว่าแต่แค่สี่หลุม
พนักงานลูกจ้างและ ควานช้างท่านอื่นๆนะครับเราจะไปปลูกอยู่ที่ แปลงปลูกสาธิตหน้าโรงพยาบาลช้างนะครับ
อุ้ยละ
ครับกำหนดการก็
หมาเพิ่นนะ
มีเท่านี้ครับ
อันนั้นพลอยทองเพิ่นพลอยทอง
ไม่ต้องวอร์มแล้วครับคุณสอนราม
มองบ่เห็นแล้ว
เอาเลยร้อน
เนาะ
อ่ะขอเชิญหัวหน้า
ฮ้อนแดดแล้วแดดแห้งเด้นี่
สุขีชาวพล ปฏิบัติงานหน้าแทนผู้จัดการโครงการพุทธอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์กับผมนายพรานันท์เยี่ยมยกุลพร้อมด้วย
นี่ไก่แนมเห็น ถวายพระพรนะคะ
มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบห้า พรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนบรรจบ ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อประสบนิกรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของประสบนิกรและก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอด
เขาคุยหยังกันนี่ เฮียนหลังนี่ ตา ตา ข่อยมีหลักฐานอยู่เด้อเจ้าไปกินกอไผ่เขา ระวังนะ ระวังนะ <laughs> เฮียนเจ้าสามโตเลยหมดเลย <laughs> แซวแซวแซวกันเล่นนะคะ บ้านน้องเอ่อ บ้านน้องเนเปีย มีแต่ตัวอวบอันเบิ่งอรไทยเพิ่นกับกลัวเก้ยสามสาวสี่สาว มีแต่แม่ใหญ่ๆ
บนสูงครับยิ้มครับหนึ่งสองสาม
สวยงามมาก
ช่างภาพนับได้แค่นี้ครับ
ภาพรวมนะคะภาพรวม
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ตรงข้างหลังครับ เดี๋ยวพี่น้องควานช้าง
เดี๋ยวเราจะไปดูคนหล่อกัน คนหล่อแห่งสามพันไร่ หล่อมากเลยวันนี้ อือ บุ้ยคนหล่อคนอยากเซลฟี่ ทิศเด้อค่ะนี่ ทิศซึกไหม ทิศซึกไหม เออเอาเบิ่งเบิ่งทาคนถ่ายรูปให้กัน เอา เอาคนถ่ายรูปกับเก๊กน้ำแน่ไหม อ่ะ อ่ะ บุ้ยทาถ่ายรูป <laughs> อย่างหล่อ ต่อไปเราก็จะไปลงนามถวายพระพรนะคะ แล้วเราก็จะไปปลูกต้นไม้กันจ้า ว้ายสาวอรไทยอยู่ในฝูงผู้บ่าว เสร็จแล้วนะคะ น้องช้างก็ทยอยกลับบ้านได้นะคะ ส่วนแม่ควานนะคะ ก็ไปปลูกหญ้าต่อนะคะ แม่แม่ หยังล่ะ เป็นหยังล่ะ คือเบรกคักเถอะ เบรกที่ฟรีบักคักเลย รอลงนามนะคะ รอลงนาม แม่ขายเฮานี่ย่านดำแห้งแห้ง <laughs> เฮ้ยคนแหงตะขาวว่าสั้น <laughs> เอาใจเย็นใจเย็นแย่งๆกัน ได้ปลูกทุกคน <laughs> เออ แม่ขาย เจ้าจังได้เอาต้นคือเจ้าของแต่โอ้เจ้าก็บ่เลือกเอาต้นดีๆแน่ ก็บ่เลือกเอาต้นดีๆแน่เนาะอุ้ยเนาะ
นู่นไอ้จุดเส้นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นงามๆตัวเนาะ เอาแม่สีเลือกเอา นี่โอ้แม่ใหญ่สีเด็ดต้นบักใหญ่บักงามเลยพุ่น เออ นางก็สิเลือกเอาต้นสวยๆคือกัน โอ้โอ้โทษค่ะ เพิ่นว่าเอาพูละสองต้นเพิ่นว่า
แนวรวมส่วนรวม
นี่
ไปเงินคนละต้นคนละต้นกว่ามืด
ฮะ เอาไปเฮือนเหรอติ ใส่เพิ่นให้ปลูกหม่องใด เพิ่นคือไปพุ่นล่ะ
ไปหมองไหนมันตาย
โอ้ให้ปลูกหม่องใดที่มันตาย เอาไปแซมติ อันนี้เพิ่นไถไว้เฮ็ดหยังเพิ่นสิปลูกหญ้าติ โอ้เพิ่นสิหว่านหญ้า
เป็นหยัง
อ๋อ ได้แล้วนะคะ สองต้นสวยๆ โอ้นี่ที่ตอนพากันมาปลูกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นี่เกิดอยู่นี่มาปลูกไว้วังหันนี่ หญ้าหญ้าหญ้า แผนกขุดกับขุดค่ะ แผนกปลูกกับปลูกค่ะ นี่นะคะ ปลูกไว้แล้วต้นหนึ่งงามๆเด้อ อีกต้นที่สองเราจะไปหาหลุมกัน รวมด้วยช่วยกันนะคะ แม่ควานของเรา นะคะ เพื่อทางโครงการของเรา
หน้ามันใกล้กับมุกเลย
แม่ค่ายปลูกแล้วล่ะเต อ๋อนั่งกันเลยอยู่ต้นหนึ่ง เออนี่ละเอาฝากกันกับห้องแม่ค่ายนี่ละ นี่ต้นที่สองเกิดเกิดเกิดสวยๆโอ้ยเบิ่งของแม่ค่ายไหมค่ะ เจ้าแมน นี่ งามๆเด้อมีแต่ต้นงามๆมามาปลูกนะคะนี่ แม่ๆก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าแม่ๆชอบก็อย่าลืมนะคะรักกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากมีคนคอยเช็คแชร์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายไปหาเห็ดเฮา